สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เรา พาเพื่อน FC มาอยู่ที่งานเกษตรเทคโนโลยี ครั้งที่ 11 ของม.ราชมงคลอีสานวิทยาเขตอีสานสุรินทร์นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมในงาน ขายอาหารในมอเกษตรกันเลยนะคะไปเลยค่ะ ที่หน้าหลวงปู่ดุลนะคะก็จะมีการ บูชานะคะช่อฟ้ามีให้บูชาด้วยนะคะกลุ่มทางนี้ทางเข้านะคะ เราเข้าฝั่งนี้นะคะฝั่งโซนอาหารนะคะเดี๋ยวเราไปเลยค่ะ โซนอาหารเดินเข้าไปนะ ค่ะอันนี้เราก็เดินเข้ามาในล็อกอาหารแล้วนะคะ ก็เข้ามาร้านแรกก็ขนมปังปังเวอร์ข้าวเกรียบ นี่ข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มนะคะ นี่นะคะ ร้านค้าก็เปิดแต่เช้าเลยนะคะสี ตอนนี้นะคะ มีอาหารหลายอย่างมากมายอันนี้ปลาเส้นนะคะ นี่นะคะ คนนี่ขนาดกลางวันร้อนๆนะคะคนก็ยังมาเยอะนะคะยังไม่เย็นนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ ไข่ปลาหมึกทอด หมูสามชั้นคั่วเค็มหวานนะพี่ เนื้อจระเข้ย่าง มีหมดเลยนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ ถุงละ300นะ แหนมเหรอสาหร่ายพวงองุ่น ทอดกรอบไส้กรอกหมูวุ้นเส้นทอดกรอบนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ขนมไข่นุ่มอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราหาร้านนะ น้ำแตงโมน้ำสตรอเบอรี่เหรอ ห่อหมกทะเลย่าง ไข่
และเทคโนโลยีอีสานนะครับมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับมากมายนะครับนะรวมถึงในส่วนของของกินของ
กินแล้วลูกกินแล้ว
อร่อยนะครับนะ
กินแล้ววันนั้น
จะเป็นในส่วนของ
จะได้ชิแล้วนะครับหมูยอไหมครับ
ใครอยากกินกาแฟนี่กาแฟทุกปอนนะครับรสเด็ดนะครับเครื่องถึงใจนะครับในส่วนของกาแฟ
ร้านหมูยอนะคะก็มีนะคะนี่ร้านนะคะ ฝั่งร้านนะคะเพื่อนๆสิ
ทุกปอนนะครับนะอยู่ในด้านของโซนต้นไม้นะครับนะมีเป็น
อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย ข้าวเกรียบ
กระมังด้วยหรือว่าใครอยากจะทานในด้านของก๋วยเตี๋ยวเป็ดกระมังโอ้โหเจ้านี้ต้องขอบอกว่า
3 ห่อ 100 โกบกข้าวเกรียบ
อร่อยมากนะครับน้ำซุป
ปลาปัตตานี ข้าวเกรียบปลานะคะ
หอมๆนะครับนะฮะในด้านของก๋วยเตี๋ยวเป็ดกระมังนะครับนะฮะ
น้ำอะวาคาโดนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับในส่วนของ ในเรื่อง
บรรยากาศอาหารนะคะ
ของที่ขอหน่อยนะครับในเรื่องของที่เป็นกระมังนะครับนะกับ
อันนี้ก็จะเป็นหมึกไข่ ตัวละ 20
อมรรัตน์นะครับนะ
120เนี่ย
ใครอยากจะทานนี้แวะเข้าไปนะครับแวะเข้าไปนะครับนะส่วนใครอยากจะ
น่าทานมากเลยค่ะ FC นะคะ
หาทานนะครับในด้านของ
มีตัวละ 120 ตัวละ 140 นะคะตัวเบ้อเร่อเลยสวัสดีค่ะ
กาแฟสดชุมพรนี่เขาบอกว่ามีกาแฟที่วังนะครับกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับนะ
อยู่ที่ไหนคะ
ลดคอเลสเตอรอลนะครับนะลดไขมันในเส้นเลือด
สมุทรสาครนะคะ
ในส่วนของ
นี่หมึกไข่นะคะเป็นตัวทอดแบบอ้วนๆเลยนะ FC ตัวละ 120 ตัวละ 140ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะโอ้โหน่าทานมากเลย
สมุนไพรนะครับสมุนไพรมาจากทับทิมนะครับนะจังหวัดชุมพรนะฮะการันตีในส่วนของเป็นกาแฟที่สร้างสรรค์คุณภาพนะครับมาให้กับพี่น้องนะครับแล้วก็สำหรับมี
สุดๆเลยนะคะมุมนี้นะคะ เป็น เจเบียร์น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดทะเลทอดนะคะ
ในด้านของโรตีนะครับโรตีเตอร์นะจากพี่ไม้นะจากนคร
โอ้ร้านดังด้วยนะคะ ร้านดังมาด้วยนะคะ FC นะคะ นี่ของครัวคุณต๋อยเลยนะคะ
ศรีธรรมราชไม่ใช่ จากพี่ไม้นะครับนครราชสีมานะครับนะก็กรอบอร่อยนะครับนะ
โอ้มาถึงที่นี่เลย นะคะ แวะมานะคะ FC แวะมานะคะ
ใครอยากจะทานก็แวะเข้ามานะครับรวมไปถึงในส่วนของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับนะต้นตำรับมาเองนะครับรวมไปถึงในส่วนของการสักคิ้วนะครับกับทางยายคราวนะครับนะใครอยากจะสักคิ้วสวยๆจองคิวนะครับต้องจองคิวนะตอนนี้ยังมีคิวว่างนะครับนะ
โอเค ผัดหมี่โคราชนะคะ มาหมดนะคะเพื่อนซีนะคะมาได้เลยนะคะ อาหาร ตลาด เนี่ย
วันหยุดเรารับแค่7 คิวเท่านั้นนะครับนะตอนนี้รีบเข้าไปจองคิวนะครับนะเพื่อจะได้
น่าทานไหมคะ
ราคาเพื่อจะได้เห็นดูในส่วนของรายละเอียดนะครับว่า
ร้านเปิด 10 โมงนะพี่ก็มาหาทานได้เลยอันนี้คือหมวดอาหาร
คิ้วยังไงนะ รับแค่คิวละ ราคาอยู่
ในตลาด
นะครับเวลาพิเศษนะครับ
ในงานเกษตรนะคะ
ไม่สามารถจะเล่นได้นะครับพันเอกเรานะครับรับสักคิ้วราคาพิเศษนะครับนะถัดไปก็
มะม่วงน้ำปลาหวานก็มีถุงละ 40 นะคะ
กับยานวดนะครับนะ สมุนไพรทรงทองนะครับนะอาจจะแวะเข้าไปนะครับนะป้า ทายาชาที่ทายายพราวเสร็จนะครับนะรอยาชา มาได้ที่ก็แวะเข้าไปนวดก่อนนะครับกับในส่วนของยานวดสมุนไพรทรงทองนะครับเอาไปสุขภาพ
คนเริ่มเดินแล้วนะคะคนเริ่มเดินเยอะเลยนะคะ
ตามมาไม่มีลูกค้านะครับปวดเอวปวดหลังปวดไหล่ก็
นี่ ก็เดินเรื่อยๆเพราะว่าร้านเปิด10 โมง
ยานวด
อันนี้ก็จะเป็น
ทรงทองนะครับนะในส่วนของ
ปลาเค็ง ทะเลเดือดนะคะก็จะเป็น
ของเล่น 100 บาทนะครับนะเป็นบาทราคานะครับลูก
ของทอดมี กั้งทอด
หลานนะครับของเล่น100 บาทนะครับรวมไปถึงในส่วนของสินค้า
มี แซลมอนทอดไข่หมึกทอดแซลมอนทอดปูทอด
กิฟต์ช็อปน่ารักนะครับกับกวักทองนะครับในด้านของกวักทองนะครับนะ
กั้งทอดกุ้งนะคะกุ้งด้วยกุ้งย่างนะคะ FC โอ้โหกล่องละ 60 2กล่อง 100 นะคะ
แพนเค้กน่ารักก็แบรนด์สำหรับน้องๆนักศึกษา
ถูกๆนั้นเลยนะคะ FC นะคะ
ได้ สวยๆนะครับกับกวักทองนะครับนะ
นี่นะคะ
เรียกว่าเป็นสินค้าดังทางไอจีนี่ด้านนี้มีในส่วีนของ
ม แต่สินค้าดัง
เครื่องสารเต้ของ
ทางเน็ตมาเลยนะคะ
นะสินค้าหนังนะครับนะสวยๆนะครับนะ
เพื่อนๆเข้ามาก็มาเลือกซื้อทานกันได้เลยนะคะฝั่ง
จากแพนเค้กนะครับนะหนังแท้นะครับ
เดินเข้ามาลึกๆก็
โอ้หนังนิยมเข้าไปนี่คือหนังของเด็กเลยนะครับนะเขาบอกว่า
มีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พันไก่แซ่บนะคะ
แค่นี้ดูตรงเท่านั้นนะครับนะ
นี่ นะ
รับรองว่านี่มาตรงที่กับหนังแท้ๆและธุรกิจตัวใหม่นะครับในด้านของ
ทานมากเลยนะคะฟรีน่าทานมากเลยนะคะ โอ้ร้านพันไก่แซ่บนะคะ
เครื่องหนังนะครับมีส่วนของของเล่นย้อนยุคย้อนวัยนะครับนะ
นี่
รวมไปถึงในส่วนของลูกชิ้นนะครับนะลูกชิ้น
เรายังจะไม่สัมภาษณ์ร้านนะเราดูก่อนอันนี้
ปากบาทนะครับลูกชิ้นปากบาทนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
ข้าวหลามน้องมนขนมจากนะพี่
มีในส่วนของ
นี่ ข้าวหลามน้องมน
หมูกรอบนะครับนะก็กรอบกรอบนะครับในด้านของขาหมูกรอบนะครับนะน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยต่างๆแบบนี้
นะคะ นะคะ แม่ระเบียบข้าวหลามน้องมนนะคะ
แวะเข้าไปชม
อร่อยชิมได้ลูกชิมได้นะ
แวะเข้าไปชิมนะครับนะ
นะคะ
ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับเดินเข้าไปชมกันเยอะๆนะครับ
นะ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อย
รวมไปถึงในส่วนของ
เอาไปเอาไป
ข้าวแกงข้าวกล่องอาชีพสด
เรายังไม่ซื้อนะพี่
อร่อย
ข้าวแกงข้าวกล่องที่อร่อยในบางอย่าง
ร้อนนะจับไปก่อนร้อน
ค่ะอันนี้ก็
นะครับไปเลือกเอานะครับนะ
แม่ค้าว่าชิมได้
ในส่วนของ
จ้าชิมได้ไม่ต้องซื้อ
นะคะแต่เราถ่ายงานอยู่นะคะด้วยซี
ปลาหมึกพริกนะครับนะใครอยากทานเรื่องของปลาเมน้ำพริกนะครับนะน้ำพริก
ของแม่ระเบียบนะคะของ
ของเป็นแท้เลยนะ
สูตรเอตามนะครับนะว่าจะเป็นน้ำพริก
เจ้าเก่าตลาดหนองมนก็ออกช่อง 3เลยนะคะอันนี้
จ้า
แมงดานะครับน้
ก็แวะมาได้นะคะ
แน่นอน
ำพริกปลาร้า
มาวางตั้งแต่วันแรกเลยนะคะพี่สวัสดีค่ะ
นะ
ค่ะ
ทุกส่วนนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะมางานนี้กี่รอบแล้วคะ
ที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับเอาหมู
ป้ามารอบนี้รอบแรก
รอบแรก
ไปลงไปจาก
เป็นโอไหมตอบรับผลตอบรับดีไหมคะ
อะไร ดีค่ะดีค่ะ
เขาอร่อยนะครับ
ค่ะโอเคนะ
ชิมแล้วโอเคเลย
โอเคเลยใช่ไหมคะ
วันนี้ส่วนของอร่อย หลากหลาย
นะคะก็
ด้านนู้นเป็นในส่วน
แล้วบ่อยของ
ค้าบอกอร่อย
ของโซนต้นไม้นะครับใครอยากจะ
แม่ค้าบอกอร่อยนะคะก็
หาในด้านของพันไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับไม้แปลกไม้ใบนะครับนะ
ออก ช่องทีวีช่อง 3 เลยนะคะของแม่ระเบียบ เจ้าเก่าตลาดหนองบนมนนะคะ
ไม้ไม้ใหญ่ ก็แวะเข้าไป
แท้
ข้าวหลามขนมจากข้าวหลามหนองมนขนมจากเลยนะ
ทำเองอะไรเอง
ชุดเท่าไหร่นะคะพี่
ชุดละ100 ค่ะ
ชุดละ 100 บาทนะคะ
ช็อตอย่างนี้ก็เรียกข้าวหลามช็อต
อ๋อข้าวหลามช็อต
นะครับให้
อ๋อ
หน้าเยอะกะทิเยอะ
ขึ้นมา
อ๋อนะคะ
อันนี้คือดั้งเดิมทั่วไป
อันนี้ดั้งเดิมใช่ไหมคะอ๋อ
ของเฟอร์นิเจอร์นะครับของตกแต่ง
ก็มาได้นะคะเดี๋ยวให้เราให้พิกัดนะคะตรงนี้นะพี่
ใจ ต่อรองราคากันได้นะครับ
ก่อนซื้อชิมก่อนซื้อเลยเจ๊บอกนะคะ
ดนตรีเฟอร์นิเจอร์นะครับอยากได้
อันนี้ก็เจ๊นุขอบคุณนะคะไปนะนะคะไปนะคะก็
ดนตรีเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์เขาดีนะครับนะจากสองเกินต่อ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นไข่หมึก ชายเลนะคะโอ้หลายอย่างนะด้วยที่เราอธิบายไม่ไหวนะก็เยอะนะทำไรว่าร้านอาหารเยอะมากนะคะอยู่ฝั่งทางทิศใต้นะ ปีนี้อาหารจัดอยู่โซนทิศตะวันตกนะคะก็ทุกปีอาหารจะอยู่ทางทิศตะวันออกปีนี้เกษตรอยู่ทาง ทิศตะวันออก อาหารมาทิศตะวันตกวันนั้นเราพาเดินแต่ว่ายังไม่เยอะวันนี้เปิดแล้วนะคะก็ร้านยำสราวุธยำซีฟู้ดรสแซ่บนะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทุกยำทุกเมนู60 บาทนะคะน้องมีระบบโอนด้วยนะเพื่อนสี่ มีหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ จี๊ดจริงๆเลยนะคะเพื่อนสี่ โอ้โหนะ
อร่อยทุกอย่างนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เพื่อนสี่มาจากช่องตะวันรัศมีและสไตล์ครับผม นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่นะคะ อันนี้ก็เจ้าตำรับหมูเมืองกระบี่เลยรางวัลชนะเลิศของจังหวัดกระบี่นะคะ มีแฟรนไชส์ด้วยนะคะ 4082210 587 เราเคยรีวิวปีที่แล้วนะคะเราก็ เนี่ยถ้ามานะกระบี่นะคะ ไม้ละ3 บาท ดังนะคะมีแต่ ของเจ้าดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ มางานเกษตรนะคะ โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวไปต่อนะพี่ไปอาหารต่อยังไม่เสร็จก็มีนะคะ วันนี้เรามารอบเย็นรอบเช้าหน่อย อันนี้ก็จะเป็นหอยทอดนะคะ เขาจะห่อ25หรอทำไมถูกจังล่ะคะลูกสาวชาย สวัสดีครับผม เป็นยังไงครับ มางานเกษตรกี่รอบแล้วลูก รอบเดียวปีนี้ใช่ไหมผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ ดีอยู่นะคะขอให้เฮงปังๆนะลูกนะครับผมมาจากช่องตอนและสวีและสไตล์น้องหอยทอดเมืองสมุทรอะไร ใช่ไหม น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรต้นตำรับแม่นกนะคะ สูตรแป้งกรอบกรอบพันโยกราคาเบาๆ แต่เราใส่ใจนะคะ หอยทอดเมืองสมุทรห่อละ25 บาทแค่นั้นเอง โอ้โหน้องขายได้ไงคะเนี่ย25 บาทนะคะ ก็มานะเพื่อนซีพิกัดนะคะ อยู่ตรงมุมนี้นะ เข้าได้เลยนะคะ25 บาทเท่านั้นนะคะ4ห่อร้อยนะ โอ้สุดยอดเลย <laughs> ไปแล้วครับผม นะคะอันนี้ก็ไปต่อร้านทอด นี่ยังไม่ทอดนะคะซีนะคะ
ประกาศให้ท่านนะครับ
นะคะ อาหารน่าทานกันมากเลย นะคะ ทอดน่าจะของทอด
ขอให้เราติดต่อที่กองบริการนะครับขอให้เราติดต่อที่กองบริการนะครับ
ลูกชิ้นจัมโบยักษ์นะคะ
เรา
มีทั้งน้ำตาลนะคะ
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับนะจะได้
มีปลาเค็ม นี่ปลาอินทรี
เพื่อความเป็นระเบียบนะครับเรียบร้อยนะครับนะ
โอ้ นะเพื่อนๆตัวเบ้อเร่อเลย
ห้องน้ำวัดนะครับพี่น้องเข้าได้นะครับนะดูด้านของห้องน้ำวัดนะครับนะ
นะ ต้นตำรับปลาอินทรีนะ
สะอาดสะดวกสบายนะครับนะในส่วนของห้องน้ำวัดนะครับนะพี่น้องผู้ประกอบการมาก็ไปอาบน้ำได้นะครับ
ยังไม่แน่ใจดูอีกรอบนะ 600 ตัวเบ้อเร่อเลย 600 600 550 700ก็มี
ประชาสัมพันธ์อีก เรื่องหนึ่งนะครับห้องน้ำในอาคารนะครับห้ามเข้าไปอาบน้ำนะครับ
ตัวยักษ์มาก นะคะ ปลาหมึก 100นะนี่อาหารทะเล
ห้องน้ำภายในอาคารห้ามเข้าไปอาบน้ำนะครับ
มุมอาหารทะเลแม่พิรมนะคะอาหาร
และห้องน้ำด้านนอกพี่น้อง
ทะเลแปรรูป
อย่าไปปลดสายธุระออกนะครับนะบางคนไปปลดสายธุระแล้วมี
ทุกชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวดูป้ายนะเพื่อน ดูป้ายนะ
ลูกยางอยู่นะครับ อย่าให้ลูกยางหายนะครับ
โอเคก็แวะมานะคะอยู่โซนทิศใต้นี่เดินมาลึกๆเข้ามาเลยนะคะ
อย่าให้ลูกยาง ประชาชนนะครับนะ
มีไก่ย่างมีขนมจีนด้วย
ก็อย่าลืมนะครับนะโอ้ด้านนี้มีก๋วยเตี๋ยว
กลิ่นมาเลยน้ำปลาร้ามานัวมากเลยนะคะพี่
มีก๋วยเตี๋ยวมีในส่วนของผัดไทยมีหอยทอดมีเรื่องหอยไว้ใจเรานะครับนะหอยตัวใหญ่ใหญ่นะครับนะ
ฟอร์ดส้มตำเงินล้านนะคะ ไปแล้วไปต่อ FC ไปต่อดีกว่า
เรื่องหอยไว้ใจเรามีในส่วนของหางหมูมีในส่วนของ
เดินไกลมาก
ปลาหมึกย่างนะครับปลาหมึกย่างสุดลุนะครับนะเจ้านี้เด็ดมากนะครับนะน้ำจิ้มน้ำซีฟู้ดทะเลพริกเป็นพริกนะครับนะ
มุมนี้ก็จะเป็นมุมสตรอเบอรี่นะคะ 40 60 100 เดี๋ยวไว้เราไว้เที่ยวหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาจัดสตรอเบอรี่กัน
รวมไปถึงในส่วนของปลาหมึกสดย่างนะครับนะ
เที่ยวนี้ก็ รีวิวไปก่อนแล้วกัน ลูกโตมาก FC
มีส่วนของน้ำลำไยอย่างนี้นะครับนะเรียกว่าเดินมาไปมารู้สึกว่าอยากจะดื่มน้ำดื่มน้ำลำไยรวมไปถึงต้องขอบพระคุณในส่วนของเป๊ปซี่ด้วยนะครับนะที่สนับสนุนนะครับนะ
กล่องละ 100 บาท ว่าเดี๋ยวพาลูกชายมาเย็นนี้ ให้ลูกชายมาเลือกเลย ค่ะ สดๆเลยนะพี่
ในงานนี้นะครับนะ
สดมากเลย
ที่นำไปด้านของเป็นเป๊ปซี่
นะคะ สวัสดีค่ะ
มีในส่วนของโต๊ะนะครับทำจุดนั่งทานนะครับ
สตรอเบอรี่มาจากไหนคะหนู
อาหารให้กับพี่น้องที่มาร่วมชมงานนะครับต้องขอขอบคุณไปยังในส่วนของแป๊บซี่ด้วยนะครับนะรวมถึงอยากให้พี่น้อง
เชียงใหม่นะลูก ลูกใหญ่มากเลย FC เนี่ย ขอเดินถ่ายงานก่อนแล้วกัน
สนับสนุนนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับเรานะครับทางด้านของแป๊บซี่ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ
ของโปรดแอดมินด้วยแล้วก็ กล่องละ 100 เดี๋ยวเดินก่อนแล้วกันเดี๋ยวหนัก
ที่นำสิ่งของมามากมายนะครับทำให้งานนี้มีจุดนะครับด้านที่นักทานอาหารสะดวกสบายนะครับ
ไป โอเค นะคะเราเดินมาจนเกือบจะสุดเลยนะคะจี
ซื้อแป๊บซี่นะครับรวมถึง
ก็ลึกๆเข้ามาเลยนะคะอาหารก็มีหลาย
ประชาสัมพันธ์ของน้ำดื่มนะครับนำสต็อกจำหน่ายน้ำดื่มอาภาเรียกนะครับนะน้ำดื่มของ
ให้เราได้เลือกเลย โรตี อินเตอร์พี่ไม้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้
เรานะครับ
จำได้นะคะจำได้นะคะพี่ตะวันมาเยี่ยม
แล้วอย่างทางเจ้าของทุกนะครับสำนักงานแป๊บซี่นะครับ
นึกว่าจะไม่มาแล้วปีนี้
ทางภาคตะวันออกนี้
ครับเป็นยังไงบ้างคะ
ออกที่สองแล้วนะครับ
สบายดีครับแม่พอได้เรื่อยๆอยู่ครับแม่
เรื่อยๆอยู่ใช่ไหมปีนี้
นะเป็นสองที่หาต้อง
ก็
ปากตะวันออกนะครับ
ขอให้ ปังๆนะ
จากตะวันออกไปก่อนหน้าที่
ครับผมครับ แล้วก็อย่าลืมนะคะแวะมาก็โรตีอินเตอร์พี่ไม้นะคะอันนี้เรารีวิวเมื่อปีที่แล้วสุดยอดในความกรอบและอร่อยเลยนะคะก็จะมีแผ่น20 บาทใบเตย20ดั้งเดิม20แล้วก็ใส่กล่อง60 บาทมีน้ำจิ้มพร้อมกรอบแยม70กล้วยหอมไข่ฟักทองไข่โรตีไข่ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ธรรมดานะคะก็มีหลายสูตรให้เลือกเลยนะคะ
ในส่วนของ
เฮงๆปังๆนะคะโอเคนะคะร้านโรตีพี่ไม้
นะครับ
เราม
เดินมาเลี้ยวซ้ายนะครับเจอเลยนะครับรวมถึงด้านของ
ีเบอร์โทรด้วยนะคะฟรี ใช่มีออนไลน์ขายด้วยบ่
นะครับ
ขายอยู่ที่พี่ไม้เนี่ย
อ๋อขายออนไลน์ด้วย 0870122335 0870122335 โรตีพี่ไม้นะ
ตลาดด้วย
อันนี้สุดยอดนะเราชิมแล้วว่าปีที่แล้วสุดยอดจริงๆนะคะไปนะคะผมเฮงๆปังๆนะคะ ก็ไปนะเพื่อนโอ้โห ค่ะนะคะ FC แอดมินเดินมาเกือบจะไม่สุดละเดี๋ยวแอดมินจบคลิปดีกว่านะคะเจอกันไปต่อ EP ต่อไปนะเพื่อนซีเราก็หวังอย่างยิ่งว่า อาหารในตลาด ราชมงคลตลาด เกษตรวันนี้ก็จะถูกใจเพื่อน FC ไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ